เพิ่นได้มาหาปลามาเมื่อกี้นี่ครับ ปลาอย่างน้อยครับนี่
ครับเพราะ
ปลาเพาะ ปลาธรรมชาติเท่านี่บ่
แม่น
โอ้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงครับ เป็นตอนแลงๆ อากาศก็กำลังเย็นๆพอดีบ่ร้อนบ่หนาวนะ ถ้าค่ำกว่านี้เนี่ยจักหน่อยมันก็สิเริ่มหนาวครับ ทางหน้าที่เห็นนี่ก็เพิ่นเลี้ยงปลาอยู่นะครับเนาะ เพิ่นกำลังให้อาหารมาพอดี เดี๋ยวสิย่างลงไปนำเบิ่งนำเพิ่นนะครับ ไปย่างมาย่างอยู่เด้อพี่น้อง มันขึ้นๆลงๆนะ เพิ่นอยู่นี้โดนละเพิ่นก็เลยชำนาญเนาะ โอ้ที่เพิ่นเลี้ยงนี่ก็เลย เพิ่นก็สิบ่เป็นหยังแล้วล่ะเพิ่นชำนาญแล้ว แต่ว่าเฮาผู้ใหม่นี่แหละยังบ่เคย ลงมาแบบนี้อยู่ เบิ่งปลาพี่น้อง ก็สิเห็นอยู่เนาะ ปลานิลนะพี่น้องที่เห็นอยู่นี่ แต่ก็บ่รู้ว่าเบิดนี้นี่มันแม่นปลานิลเบิดอยู่บ่หั้นนะ เดี๋ยวสิลองถามเขาเจ้าเบิ่งครับ ปลาเลี้ยงอยู่นี่ปลาหยังครับ ปลานิลเทิงเบิดบ่ อาหารนี่เกลือมันนั่นมื้อละจักเทื่อครับนี่ครับ
สามครับเช้าเที่ยงครับ
เช้าเที่ยงแลง ปานคนเนาะ เพิ่งไปเฮ็ดกันแนวนี้ล่ะพี่น้อง เอากระสอบอาหารป่ามาตั้งไว้แล้วก็ ตักลงตักลง กินมื้อละสามเทื่อได้พี่น้อง ปลานี่ เช้าเที่ยงแลงกินคือกันกับคนนี่ล่ะ ข้างๆกันนี้ก็มีคนมาตึกกระด้งนำพี่น้อง ปลาธรรมชาติมันน่าจะมากินอันอาหารที่มันออกมาจากกระชังเพิ่นน่ะนะ ก็เลยเฮ็ดให้ปลาอยู่แล้วอันนี้เนี่ยมันน่าสิหลายอยู่ เพิ่นก็เลยมาตึกครับ อันนี้เพิ่นมาแกล้งเบ็ด ปลามันนั่น ปลามันหลายบ่ครับอยู่บนนี้คือได้มาตึกอยู่บนนี้หั่นนะ
โอ้ แม่นครับมัน ใช้กินหัวอาหารเลยครับ
โอ้ แม่นอีหลีพี่น้อง ปลาธรรมชาติมันมากินหัวอาหารน้ำปลาเลี้ยงเพิ่นน่ะนะ ฝั่งพ้นก็กำลังทำงานกันขยันขันแข็งเลยครับ เสียงเครื่องน่องสนั่น รถดูดทรายนะ แล้วงานเราติครับนี่
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
โอ้
ตอนเช้าแปดโมงตอนเช้า
ให้ ให้อาหารมันแล้วก็คือแล้วงานของเรา
ครับ
เลี้ยงจักเดือนบ่เนี่ยครับมันจังได้ขายนี่
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบวัน
เออ สี่เดือนเนาะ
ร้อยยี่สิบ
เอาตัวซ้ำใดมาเลี้ยง
สองสามนิ้ว
ประมาณนี้
สองสามนิ้ว
โอ้ เวลาเพิ่นเอาอาหารลงไปให้ปลาเพิ่นก็สิขนลงทางนี้ล่ะพี่น้อง สิเป็นลอกแล้วก็มีสายสลิงลงไปฮอดทางใต้ ไม่ยังครับมันนะ
หอยครับ
ผมเอาในน้ำโขงนี่บอก
มันนั่นมาน้ำลูกป่าน้อยครับ บ้านเจบอ บ่ดิน
โอ้
ไม่ใช่
อยู่อยู่ในกระชังนั่นล่ะ
ครับแม่น
อืม ได้หอยสลี่มือนะครับ ล่างยังครับอันนี้
เวลาอาหารลงลงทางนี้ครับ
เลาะ
บ่บ่ครับใส่ใส่ตัวนี้ครับ
บ่ได้เอาบ่บ่ได้ใช้เลาะบ่
บ่บ่ใส่ตัวนี้ปล่อยลง
ปล่อยลงเลยมีคนทับอยู่ทางใต้
เอาเรือเอาเรือเอาเรือมาจอดเทียบไว้
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยอาหารลง
ครับ
ลอกไว้ขายปลาอย่างเดียว
คือยามยามเอาปลาขึ้นจะใส่ลอก
ใส่ลอกอยู่
เพิ่นได้มาหาปลามาเมื่อกี้นี่ครับ ปลาอย่างน้อยครับนี่
ครับเพราะ
ปลาเพาะ ปลาธรรมชาติเท่านี่บ่
แม่น
โอ้
คล้ายๆคือปลาสวายเขานี่แหละครับ
ปลาเพาะเด้อพี่น้อง เพิ่นบอกว่าคือๆกันกับปลาสวายเฮา ตัวละสี่โลคนได้เพิ่นเว้า อืม
คุณเรียกว่าปลาบึกกันแล้วพวกนี้แหละ
ครับ